ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็พบกับผม HighQuiet กันอีกเช่นเคย วันนี้นั้นเราก็มาอยู่กับ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะครับผมแหมพอดีว่าผมว่าจะไปทำคอนเทนต์ในโหมด Plunder ซะหน่อย แต่ทีนี้ว่านะ คือผมลงไปกันสี่คนใช่ไหม แต่เหมือนผมเล่นอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่รู้ คือเพื่อนนอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังยงแยกต่างหากฮะ แล้วก็เก็บ quest บ้าบออะไรก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็โดนเขายิงตายนะฮะ โอ้โห แล้วก็ยังแยกแล้วก็ยังเกิดแยกกันต่อนะฮะ เออเยี่ยมครับผม ผมก็เลยคิดว่าอ่ะในเมื่อทำคอนเทนต์ในโหมด Plunder ไม่ได้ งั้นเราก็มาทำคอนเทนต์ในโหมดล็อกดาวน์แล้วกันฮะ อย่างน้อยก็ยังอยู่ใกล้ชิดสนิทสนิทแทบชื่อเออย่างน้อยก็ยังอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไปลงเล่นคนเดียวเนี่ยเชื่อเลยนะฮะว่าไม่รอดนะครับผมในโหมดไอเนี่ยล็อกดาวน์เนี่ยโดนเป่ากระจุยกระจายครับ คือไอโหมดล็อกดาวน์เนี่ยใครอยู่เยอะกว่าฝั่งนั้นมันได้เปรียบนะฮะ เพราะว่าคือมาถึงปุ๊บก็เจอแต่ลูกซองนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเจอลูกซองใช่ไหมเราก็เข้าร่วมนะครับผม ผมเลยเอาลูกซองเข้ามาด้วยนะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาชม gameplay กันเลยนะครับผมว่า gameplay เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมจะวุ่นวายขนาดไหนนะ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาไปชมกันเลยนะครับผมไปไปกันเลย มาดูซิว่ารอบนี้เนี่ยสภาพทีมของเราจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค มา เพื่อนเราน่าจะเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยรอบนี้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะฮะ เพื่อนลงไหน มาเดี๋ยวเราก็ลงตามเพื่อนเลยนะครับผม
Lockdown.
เราจะไม่นำนะฮะ
Control zones,
ให้เพื่อนนำ ดีกว่าเดี๋ยวเรา
earn points, secure victory.
ตาม เพื่อนตรงไหนตรงไหน
Zones are marked. Lock them down.
อ่ะโดดครับผม เพื่อนลงไหนอ่ะ ตามเพื่อนไปก่อนนะ
New zones will be active soon. Get ready.
อ่ะลงนี้กันนะฮะ
Enemy soldier incoming.
อ่ายังไง
Zones are ready for capture.
เย็บ
They were no match for me.
เหมือนเขาลง
Grenade out!
ใส่ก่อนครับ ใส่ก่อนฮะเรียบร้อยครับเก็บกระสุนครับ
Ammo here.
สะพายทั้งหมดนะตอนนี้ โอเค พร้อม แล้ว
Enemy dropping into the A O. We're engaging at Charlie.
ดูสิมีคนนะ
Grenade incoming!
We're contesting the zone. Zone secure.
โอเคครับเรียบร้อย ตัวสุดครับ
We control Charlie.
เหมือนอยู่ชั้นบนนะ
Enemy bomb drone is in the area.
ระวังรอบๆให้ดีนะฮะ
Online.
โอเคครับเก็บ เก็บที่ชุบมาครับผม ข้างบน ก็ไปบนละ ศัตรูเขาอยู่ข้างบนกันนะ งั้นเราขึ้นข้างบนเลยครับ
Into the area. Watch the skies. Primary targets are marked. Get
Grenade out!
ปาสตันไหมฮะ ยิงครับ มาวิ่งเหมือนมีคนวิ่งมานะ
Zones updating in fifteen seconds.
โอเคครับข้างล่างครับ
We hold the zone.
Fire!
New
วิ่งมาใส่ก่อนนะครับ
Get them secure. Enemy soldier
ครับยิงงั้นหนึ่งก็หนีครับ
Your weapons are useless against me.
New zones coming online.
Grenade out!
ปาเซมเทคไปฮะเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยฮะ
Zones are online.
เช็คดีฮะเผื่อมีคน
Ammo here.
เอาเหมือนคนอืมไม่ทันปึ๊บ ตัวฝั่งนี้ฮะ เฮ้ย หลายตัวเออเรียบร้อย หลายตัวจัด ลงมานี่สี่ตัวเนี่ย เฮ้ยเก็บไปหนึ่งก็โอเค ยิงว่าวหลายทีเหมือนกัน ปาสนามไหมฮะ เฮ้ย โดนสตันไปหันไม่ออก อะไรยังไงเพื่อน อ่าอย่าดีนะเพื่อนเรายังยิงได้อยู่บ้างนะ แต่ล่วงไปแล้ว เอาแล้วไปถลายลงข้างล่าง เรียบร้อยฮะ โอ้ยเกาะไม่มี หาเกาะใส่ฮะ เก็บเกาะ ฮะ
fifteen seconds before zones relocate.
เคฟ มากระสุนพร้อมแล้ว เรียบร้อยครับ
Objective locations updated. Secure the new zones. New zones will be active soon. Get ready. Enemy dropping into the A O.
ตามเพื่อนไปฮะ เอาเพื่อนเราล่วง โอ้โหจะเต็ม วิ่งหนีไปใส่ก่อนนะฮะ
Zones online.
ชิด
Hostile mortar strike incoming.
มันจะหนีไปแล้วนะ
Ammo here.
นี่อะไรเนี่ย
Enemy soldier incoming.
เพื่อนเรียบร้อย โดนยิงหลังอยู่ไม่รู้หรือไงเนี่ย แหมมีการมาตั้งตั้งโล่ด้วยนะ
Ammo here.
เอาจริงผมปาเซนเทคก็ได้แหละแต่ผมอยากแกแกล้งเขาเลย
High value zone marked. Secure to earn additional points.
หนีมาใส่ก่อนนะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้ว
Hostile dropping into the area. Watch the skies. An enemy squad is halfway to mission complete.
มีข้างบนอีกนะ
Pick it up.
ข้างนอกเหรอ เรียบร้อยฮะ หนีมาใส่ก่อนครับ ใส่กระสุนครับ
Zones updating in fifteen seconds.
เรียบร้อยฮะ เห็นไปใส่ก่อนครับ เฮ้ยกระสุนหมด
New zones identified.
เฮ้ยเรียบร้อย
Lock them down.
ให้ตายเถอะกระสุนหมด แหมยังจะมา steal kill อีกเนาะ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวลงใหม่ครับผม
Stand by for new zone.
เราก็ได้ไปหลายศพเหมือนกันนะ
Enemy dropping into the A O.
Zones are offline.
เฮ้ย ยิงว่าว ต้องยิงก่อแตกแล้วผมปืนกลรั่วดีกว่า เราเราจะยิงไม่แม่นไงลูกซองเนี่ย <coughs> อ่ายังไงเพื่อน เพื่อนเรายิงไม่ค่อยเก่งอ่ะ ตีเพื่อนเราอ่ะยิงไม่ค่อยเก่งแล้วก็มีคนออกแล้วด้วยคนหนึ่ง
Shit, that was close.
มีคนลงเหรอ
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
อ่ะเก็บก่อนฮะเก็บกระสุนครับ
Ammo here.
นี่ไงไปไหนไปไหนเพื่อน
They were no match for me.
อ่ะ
High value zone identified.
ไปฮะจุดดีครับผม
Lock it down deploying faster.
เราสายประทะแล้วนี่
We're advancing on the zone.
Grenade! Well.
มา รวมพร้อมกันเนี่ยแหละแต่เพื่อนเรามีชุบน่ะ นี่ไงเรามีชุบ
Defend it. We hold the zone. Enemy soldier incoming.
โอ้ย เฮ้ยเรียบร้อย
You're perfectly athletic.
วิ่งหนีเสือป่าจอเข้ หนีเสือป่าจอเข้จริงๆ
Fifteen seconds left.
อ่ะเอาใหม่ฮะ ลงไปใหม่ เดี๋ยวนะ
We're attacking Delta. We're contesting the zone.
Hey, what were you firing that thing?
เยียบ
Zones have relocated. Get moving.
Keep, come on.
อ่ะชุบครับ
Pull yourself together. Get up!
Enemy dropping into the A O.
มีโหลดครับ
New zones coming online.
เดี๋ยวนะ ปิดประตูก่อน
Grenade out! I can see you. I just need to taste your blood.
โอเคตื่นมา
Thanks.
New zones are ready for capture.
Hostile mortar strike near your position.
ออกก่อนครับ
Armor's up!
เก็บกระสุนไปเผื่อตัวด้วย
Throwing thermite!
โอเควิ่งไปจุดต่อไปเลยครับ ไปหาเป้ายิงดีกว่าเนาะ ไปครับวิ่งไปฮะตรงนี้มันโล่ง ไป
Enemy soldier incoming.
เพื่อนไปเร็ว เราต้องไปจุดต่อไปแล้วนะฮะ เพราะตรงนี้มันมีเป้าให้ยิงแล้ว มา ดำน้ำเลย
Grenade out!
อันนี้มีคนนะผม
Grenade out!
High value zone located.
Fire!
Enemy squad is close to victory. Get after them.
Come on!
ชุบไปครับ
Pull yourself together.
We control Echo.
Get up! Much appreciated.
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Grenade out! Taking effective fire.
เรียบร้อยแล้วสอง ครับ
We control Echo.
โอ้ย
I won't be killed by anyone's lapdog.
Echo is compromised. We control Echo. Echo is compromised. We control Echo.
ให้ตายให้ โดนสตัน
Echo is compromised. We control Echo.
เพื่อนช่วยด้วยโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเราไม่รอด
Closing. Last chance.
เออเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยโดนลูกซองเป่า นี่ไง ลูกซอง มาเอาใหม่ฮะ
Zones are relocating soon.
เรียบร้อยลูกซองเหรอพ่อหนุ่ม
Enemy dropping into the A O.
โอ้ยมาอีกก่อน เนี่ย
All zone values have increased.
ไอ้บอดี้มาจากไหนวะ โอ้โห โคตรสวยแม่งวิ่งทะลุประตูมา เอาละ ไม่ไรลงใหม่ อ่าลงไปฮะลงไปใหม่
We control Echo.
ปึ๊บ
Zone secure.
Grenade out!
ปาระเบิดไปก่อนครับ เอ้าล่วงเฉย
Control Echo.
เฮ้ยไม่ตาย
Control Echo.
เพื่อนอ่ะเออแหละก่อนก่อนจะเสร็จมาเนาะ มา
Echo is compromised.
ลงไปแก้แค้นไอ้พวกเวรที่มันยิงเราเมื่อกี้
We're advancing on the zone.
I can save
We control the zone.
โอเคฮะ
I just
Enemy soldier incoming.
Much appreciated.
เอาแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแหมเราก็เป่าไปหลายศพเหมือนกันนะฮะ โอ้ลูกซองนี้ก็แม่งยัง โอ พี เหมือนเดิมไอเกม Call of Duty เนี่ยผมคิดว่าเกมอื่นก็น่าจะเป็นบ้างลูกซองมัน โอ พี แหละเออใน Battlefield นี่ก็ใช้ได้นะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะลูกซองเนี่ยคือขี้โกงมาก เออแต่ทีนี้ว่ามันก็มีข้อเสียไหมก็มีนะครับผมถ้าเกิดยิงว่าวนี่คือก็เรียบร้อยเหมือนกันนะแห้งไปหลายศพเหมือนกันผมเนี่ยเออยิงว่าวไปหลายทีไงก็เลยแห้งไปหลายศพเหมือนกันนะฮะไม่ใช่อะไรวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้ผมHighQuiet ขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ